คือถ้าเราลองนึกถึงภาพของวงการ AI ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันจะมีชื่อหนึ่งที่ลอยเด่นขึ้นมาเลย เหมือนเป็นเจ้าของจักรวาลอยู่คนเดียว นั่นก็คือ NVIDIA
อือฮึ
ชิป GPU ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่มันคือพลั่วกับเสียมในยุคตื่นทองของ AI เลย
ใช่ค่ะ ใครอยากจะขุดทองคำที่ชื่อ AI ก็ต้องใช้เครื่องมือของ NVIDIA ทั้งนั้น
ใช่เลยครับ แต่แล้วเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนแผ่นดินไหวเบาๆขึ้นในวงการ เมื่อมีข่าวใหญ่หลุดออกมาว่า Google เนี่ยกำลังเจรจาเพื่อที่จะนำชิป AI ของตัวเอง ไปขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลของยักษ์ใหญ่อย่าง Meta
ซึ่งเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่หลายคนคิดนะคะ มันไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบในวงการ แต่นี่อาจจะเป็นสัญญาณแรกเลย ของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจครั้งใหญ่ที่สุด ในสมรภูมิฮาร์ดแวร์ AI เลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบถึงแก่นเลย เราจะมาดูกันว่าดีลระหว่าง Google กับ Meta เนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหน ทำไมตลาดหุ้นถึงตอบสนองรุนแรงขนาดนี้ และที่สำคัญอาวุธลับที่ชื่อว่า TPU ของ Google มันมีดีอะไรถึงกล้าพอที่จะมาท้าชิงบัลลังก์ที่ NVIDIA นั่งมานาน
แล้วมันเป็นแค่เรื่องเดียวหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นของ Google
ครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันที่ต้นตอของแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้กันก่อนเลย แหล่งข่าวใหญ่อย่าง The Information แล้วก็ Bloomberg เนี่ยรายงานตรงกันเลยนะครับ ว่า Meta กำลังเจรจาอย่างจริงจัง เพื่อนำชิปที่ชื่อ Tensor Processing Units หรือ TPU ของ Google ไปใช้ในศูนย์ข้อมูลของตัวเองภายในปี 2027
อือฮึ
และอาจจะเริ่มจากการเช่าใช้ผ่านบริการคลาวด์ของ Google ในปีหน้า เพื่อเป็นการทดลองก่อนด้วย
ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไม่ใช่แค่เพราะแกนการซื้อขายชิปนะคะ แต่เพราะลูกค้าในดีลนี้คือ Meta
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่า Meta เป็นหนึ่งในบริษัทที่ทุ่มเงินมหาศาลที่สุดในโลกไปกับการสร้าง Data Center แล้วก็พัฒนา AI พวกเขาคือลูกค้าระดับวาฬของวงการเลย
อ๋อ
การที่บริษัทระดับนี้หันมามอง TPU ของ Google อย่างจริงจัง มันมีความหมายมากกว่าแค่การซื้อของค่ะ
มันเหมือนการให้ใบรับรองคุณภาพเลยหรือเปล่าครับว่าชิปของ Google เนี่ยไม่ใช่แค่ของที่ทำไว้ใช้เล่น ๆ ภายในบริษัทอีกต่อไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นของจริงที่พร้อมลงสนามแข่ง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการประทับตรารับรองที่ทรงพลังที่สุดว่าเทคโนโลยีของ Google นั้นดีพอ ดีพอที่จะเป็นทางเลือกที่ทัดเทียมกับ GPU ของ NVIDIA ซึ่งถูกยกให้เป็นมาตรฐานทองคำของวงการมาตลอด
ครับ
นี่คือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงทั้งตลาดเลยว่า ตอนนี้มีตัวเลือกใหม่แล้วนะ แล้วตัวเลือกนี้ก็ได้รับการยอมรับจากหนึ่งในผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดในเกมด้วย
และการส่งสัญญาณที่ว่านี้ก็ โอ้โห ดังไปถึงตลาดหุ้นทันทีเลยนะครับ
ทันทีเลย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันชัดเจนมาก หุ้น NVIDIA หรือ NVDA เนี่ยร่วงลงไปทันทีประมาณ 5-8%
ค่ะ
แถมยังลากเอาคู่แข่งที่เล็กกว่าอย่าง AMD ลงไปด้วย
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนี่เหมือนมีงานฉลองเลยนะคะ
ใช่ครับ
หุ้นของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ก็ดีดตัวขึ้นทันที แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือหุ้นของ Broadcom หรือ AVGO ที่เป็น partner หลักของ Google ในการผลิตชิป TPU
อือหือ
พุ่งขึ้นไปเกือบ 10%เลย
เยอะมาก
หรือแม้แต่ซัพพลายเออร์อีกรายอย่าง Lumentum ก็พุ่งไป 13.5%ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนแบบชัดเจนมากค่ะ
การที่ตลาดหุ้นตอบสนองรุนแรงขนาดนี้ แสดงว่านักลงทุนไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่การแย่งส่วนแบ่งตลาดธรรมดาธรรมดานะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่พวกเขามองไปถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังเลย ซึ่งก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญว่า อาวุธลับที่ชื่อ TPU ของ Google เนี่ยมันมีดีอะไรกันแน่ครับ ถึงทำให้ตลาดเชื่อได้ขนาดนี้ว่าจะมาท้าชิงกับ NVIDIA ได้จริง
ก่อนอื่นต้องบอกว่า TPU ไม่ใช่ของใหม่นะคะ
ๆ ครับ
Google พัฒนาร่วมกับ Broadcom มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงรุ่นที่ 7 แล้วด้วยซ้ำ
โอ้โห
นี่คือโปรเจกต์ระยะยาวที่ Google ซุ่มทำมาเป็น 10 ปีเลย แต่จุดแข็งที่สุดของมันไม่ใช่แค่ตัวชิปอย่างเดียวค่ะ แต่มันคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า vertical integration
Vertical integration
หรือการบูรณาการในแนวดิ่ง
พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ ลองนึกถึง Apple ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
พวกเขาไม่ได้แค่ทำคอมพิวเตอร์ แต่เขาออกแบบชิป M Series ของตัวเอง ให้ทำงานกับระบบปฏิบัติการ Mac OS ของตัวเอง บนฮาร์ดแวร์ MacBook ของตัวเอง
ทุกอย่างทำมาเพื่อกันและกัน
ใช่ค่ะ ทุกอย่างถูกปรับจูนมาให้ทำงานด้วยกันแบบเนียนที่สุด Google ก็กำลังทำสิ่งเดียวกันนี้ในโลกของ AI คือการสร้างระบบปิดที่ทุกส่วนประกอบพูดภาษาเดียวกัน ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์คือชิป TPU ซอฟต์แวร์คือเฟรมเวิร์ก TensorFlow
ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Google Cloud
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ของการทำแบบนี้ก็คือประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ แต่เป็นประสิทธิภาพในมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความเร็ว มันคือสิ่งที่เรียกว่า compute efficiency หรือประสิทธิภาพในการประมวลผลต่อพลังงานที่ใช้
อืม
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจชิ้นหนึ่ง เขาชี้ว่าคอขวดที่แท้จริงของโลก AI ในตอนนี้ ไม่ใช่การขาดแคลนชิป
อ้าว ไม่ใช่หรอครับ
<laughs> คือการขาดแคลนพลังงานค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยครับ เหมือนทุกคนกำลังตื่นเต้นกับรถสปอร์ตที่แรงสุดๆ แต่ไม่มีใครพูดถึงว่ามันกินน้ำมันขนาดไหน
ใช่
แล้วถ้าวันหนึ่งเราต้องขับรถสปอร์ตคันนี้ไปทำงานทุกวันเนี่ย ค่าน้ำมันอาจจะทำให้เราล้มละลายได้เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ GPU ของ NVIDIA ก็เหมือนรถสปอร์ตคันนั้น มันทรงพลังมาก เหมาะกับการฝึกฝนหรือ Training Model AI
ครับ
ซึ่งเปรียบเหมือนการเอารถไปลงแข่งในสนาม เป็นต้นทุนที่จ่ายหนักครั้งเดียวแล้วจบไป
อืม
แต่เมื่อเรานำ AI ไปใช้งานจริงหรือ inference ในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็เหมือนการขับรถไปทำงานทุกวัน มีคนเรียกใช้บริการ AI นับล้านล้านครั้งต่อวัน ต้นทุนที่เกิดขึ้นมันต่อเนื่องและมหาศาลมาก
และตรงจุดนี้เองที่ความประหยัดหรือประสิทธิภาพด้านพลังงานจะกลายเป็นพระเอก
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่คือสนามที่ TPU ของ Google ถูกออกแบบมาให้โดดเด่น เพราะการบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกันทำให้มันทำงานที่เฉพาะเจาะจงอย่าง inference ได้โดยใช้พลังงานน้อยกว่ามาก
อ๋อ
ในระยะยาวแล้วต้นทุนด้านพลังงานนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะในเกมนี้
แต่การที่ Google ไม่ขายชิปแยกแบบเนี้ยมันไม่เป็นการจำกัดตลาดของตัวเองหรอครับ ในเมื่อ NVIDIA ขายให้ใครก็ได้ที่อยากซื้อ ทำไมกลยุทธ์แบบปิดของ Google ถึงจะดีกว่าในระยะยาว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือหัวใจของกลยุทธ์ของ Google เลย เป้าหมายของเขาไม่ใช่การเป็นคนขายชิป แต่คือการเป็นผู้ให้บริการ Cloud Platform ที่ดีที่สุดสำหรับงาน AI
ครับ
เขาไม่ได้ต้องการจะขายแค่เครื่องยนต์ แต่ต้องการจะขายรถทั้งคัน พร้อมบริการหลังการขายครบวงจร
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ถ้าคุณอยากได้พลังของ TPU คุณต้องเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของ Google Cloud เท่านั้น มันการดึงลูกค้าเข้ามาแล้วสร้างรายได้จากบริการต่างๆ อีกมากมาย เป็นเกมที่มองยาวกว่าการขายของเป็นชิ้น ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ และถ้าเรามองภาพให้กว้างขึ้น ดีลที่กำลังเจรจากับ Meta นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวนะครับ
ไม่เลยค่ะ
มันมีสัญญาณที่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้แล้ว กับดีลใหญ่ยักษ์ของ Anthropic
ใช่เลยค่ะ เรากำลังพูดถึงดีลที่ Google ตกลงจะจัดหาชิป TPU ให้กับ Anthropic ซึ่งเป็นบริษัท AI ดาวรุ่งเจ้าของ Claude AI มากถึง 1 ล้านชิป
1 ล้านชิป
ใช่ค่ะ 1 ล้านชิป
นั่นเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของ Google ครับ
มันตอกย้ำภาพที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยค่ะ ว่า Google กำลังสร้างระบบนิเวศทางเลือกสำหรับการพัฒนา AI อย่างจริงจัง
ครับ
พวกเขาไม่ได้แค่พัฒนาเทคโนโลยีไว้ใช้เอง แต่กำลังเปิดบ้านให้ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Anthropic เข้ามาใช้ด้วย ซึ่งสำหรับบริษัทอย่าง Anthropic แล้ว นี่คือทางรอดเลยนะคะ
อืม
เพราะมันทำให้พวกเขามีทางเลือกนอกเหนือจาก GPU ของ NVIDIA ที่ทั้งหายากและมีราคาแพง
รับบริษัท AI เหล่านี้ด้วยสินะครับ คงไม่มีใครอยากฝากอนาคตทั้งหมดของบริษัทไว้กับซัพพลายเออร์เจ้าเดียว ที่กุมอำนาจต่อรองไว้ทั้งหมด
แน่นอนค่ะ การพึ่งพาซัพพลายเออร์รายเดียวเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจที่ใหญ่หลวงมาก การที่ Google ก้าวเข้ามาเสนอทางเลือกที่ทรงพลัง แถมยังมีประสิทธิภาพด้านพลังงานที่ดีกว่าในระยะยาว มันจึงเป็นการเปลี่ยนภูมิทัศน์ของตลาดไปโดยสิ้นเชิงเลย มันสร้างสมดุลใหม่ขึ้นมาค่ะ
งั้นถ้าจะลองสรุปภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันหมายความว่ายุคทองของการผูกขาดโดย NVIDIA อาจจะกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
ดิฉันคิดว่าเราพูดอย่างนั้นได้เต็มปากแล้วค่ะ Google และชิป TPU ของพวกเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงในทางทฤษฎี แต่เป็นผู้ท้าชิงในทางปฏิบัติ ที่มีลูกค้ารายใหญ่ระดับโลกอย่าง Anthropic อยู่ในมือ
ครับ
และกำลังจะคว้าลูกค้ารายใหญ่อย่าง Meta มาได้อีก
โดยมีจุดแข็งคือการบูรณาการทั้งระบบที่นำไปสู่ประสิทธิภาพด้านพลังงาน ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่สำคัญขึ้นเรื่อยๆในอนาคต
ใช่ค่ะ
ทำให้ภาพรวมของตลาดกำลังจะเปลี่ยนจากโลกที่มีผู้เล่นคนเดียว ไปสู่โลกที่มีหลายคู่อำนาจมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนี้ ท้ายที่สุดแล้วน่าจะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายในวงการ
ครับ
ทั้งบริษัท AI ที่จะมีทางเลือกมากขึ้น และอาจจะรวมถึงผู้บริโภคอย่างเราๆ ที่จะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นเร็วขึ้นด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
มีค่ะ เป็นประเด็นที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมาก ถ้าเรามองย้อนกลับไปสนามรบในโลก AI ยุคแรก คือการแข่งขันว่าใครจะสร้างโมเดลภาษาที่ฉลาดที่สุดได้ก่อนกัน
อืม
แต่จากทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้ มันชัดเจนว่าตอนนี้สนามรบกำลังเปลี่ยนไปสู่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั้น
หมายความว่าตัวโมเดลอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ตัดสินผู้ชนะอีกต่อไป
ใช่
แต่เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์และระบบนิเวศที่รองรับมัน
ใช่เลยค่ะ คำถามสำคัญในอนาคตอาจจะไม่ใช่แค่ชิปของใครเร็วกว่า แต่จะกลายเป็นระบบนิเวศของใครมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าและขยายขนาดได้ดีกว่ากัน
ครับ
อยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะว่า ถ้าวันหนึ่ง AI กลายเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ทุกคนเข้าถึงได้เหมือนไฟฟ้า
ครับ
คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้ควบคุมโรงไฟฟ้าเหล่านั้น
โอ้โห
NVIDIA คือเจ้าของโรงไฟฟ้าเดิมที่ทรงพลังที่สุด แต่ตอนนี้ Google กำลังสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ ที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในระยะยาว นี่คือสมรภูมิครั้งใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองค่ะ